เพื่อนๆครับเคยไหมเรามีผู้ติดตาม 5,000 แล้ว แต่เวลาเราลงคลิปไปทำไมไม่มีคนดู นะครับแต่มีอยู่แต่มีน้อยสังเกตไหมครับเพราะอะไร แต่บางคน มีเพื่อนน้อยแต่คนดูคลิปวิดีโอเราเยอะ นะครับสังเกตไหมครับ ทั้งสองอย่างนี้ผมกำลังจะเปรียบเทียบระหว่าง โปรไฟล์และเพจนะครับหมายถึงว่า บางคนรอผู้ติดตามบางคนรอ นาทีให้ถึง 60,000 สังเกตไหมเพื่อนๆครับหลายคนมากนะครับถามผมเข้ามาว่าอันนี้เกิดจากอะไรปัญหานี้เกิดจากอะไรใช่ไหมครับโอเคละผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับว่าการมีผู้ติดตามเยอะเนี่ยนะครับมันมีผลดีและผลเสียยังไงบ้างใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างระหว่างโปรไฟล์หมายถึงว่า Facebook ส่วนตัวและเพจ นะครับสองอย่างนี้นะครับบางคนก็เปิดเพจ ใช่ไหมครับบางคนก็เปิด โหมดมืออาชีพ Facebook ส่วนตัวนะครับบางคนคือเล่นทั้งสองเลยทั้งโปรไฟล์และก็เพจนะครับถามว่าเล่นได้ไหมทำได้ไหมเปิดสร้างรายได้ได้นะครับบางอย่างผมก็แนะนำเพื่อนๆไปว่าทั้งโปรไฟล์และเพจเนี่ยทำคู่ๆกันไปได้ไหมได้แต่ผมแนะนำมือใหม่นะครับให้เลือกเอา อันใดอันหนึ่งก่อนให้ทำให้สำเร็จแล้วค่อยมานะครับทำอีกอย่างก็ได้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราทำอันนี้เสร็จเราผ่านนะครับ พอเราเปิดสร้างรายได้เสร็จแล้วเราค่อยมาทำโปรไฟล์ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะบางเพื่อนบางคนก็อาจจะสับสนนะครับพอลงวิดีโอทั้งสองอย่างเนี่ยปุ๊บนะครับสุดท้ายมันก็ต้องมาเกิดว่าบัญชีถูกจำกัดบ้างเนื้อหามันน้อยเนื้อหามันซ้ำนู่นนี่นั่นนะครับนี่แหละครับไปต่างๆนานาสรุปแล้วผมอยากแนะนำเพื่อนๆว่าเอาอันใดอันหนึ่งก่อนหรือเอาเราอันเพจก่อนก็ได้นะครับหรือเอาโปรไฟล์ก่อนก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ทำทั้งสองนะแต่เพียงแต่ว่าให้เลือกเอาเป็นที่แบบที่1นะครับหรือที่2นั่นแหละครับทำไปคู่ๆกันแต่ให้ความสำคัญกับตัวนี้เยอะหน่อยประมาณนี้นะครับโอเคละผมจะมายกตัวอย่างคือโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์หมายถึงว่า Facebook ส่วนตัวผมกำลังจะยกตัวอย่างคือFacebook ส่วนตัวเนี่ย นะครับคือเขามีเพื่อน นะครับคือ limit คือ 5,000 คนใช่ไหม พอเรามาเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพปุ๊บก็จะกลายเป็นผู้ติดตาม นี่แหละครับเพื่อนๆบางคนนะเล่น Facebook ส่วนตัวเนี่ย นะครับอยากได้ผู้ติดตามเยอะ ใช่ไหมครับพอไปกดติดตามเพื่อนไปเพิ่ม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 พอครบ 5,000 เสร็จปุ๊บเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพเราก็ได้แล้วใช่ไหมครับเพื่อน 5,000 คนผู้ติดตาม 5,000 คนใช่ไหมครับ ถามว่ามันดีผลดีไหมนะครับมันไม่ดีเลยเพราะว่าอะไรครับเราไปเพิ่มเพื่อนนะครับไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเรา นี่แหละครับผมกำลังจะบอกว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดหรอกเพราะว่าคุณได้ 5,000 แล้วใช่ไหมล่ะคือตั้งต้น 5,000 ใช่ไหมครับแต่พอเรามาลงวิดีโอเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะดูวิดีโอเราทั้งหมดนะ เพราะว่า Facebook ส่วนตัวเนี่ยมันเป็นกลุ่มรวม สังเกตไหม เวลาเราเพิ่มเพื่อนเนี่ยเพิ่มเพื่อนส่วนตัวเพิ่มคนนั้นเพิ่มคนนี้ไปนะครับเนี่ยไปรวมกันทั้งหมดเลยนะครับพอเรามาเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพเนี่ยคนนั้นชอบกินอันนี้คนนี้ชอบอันนู้นอันนี้ มันเลยเป็นกลุ่มรวมมันไม่กลุ่มเหมือนเฉพาะ นะครับพอเราลงสมมติว่าเราลงคลิปที่เราพูดไปคลิปที่เรากินไปนู่นเนี่ยนะครับคนทั้ง 5,000 คนเนี่ยมันไม่ใช่ที่เขาจะมาดูเราทั้งหมดนะ ถูกต้องไหมเพื่อนๆนี่แหละผมพยายาม บอกเพื่อนๆว่านี่แหละที่มาก็คือผู้มีผู้ติดตามเยอะแต่ทำไมไม่ดูนี่แหละครับคือนี่แหละคืออันนี้คือโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับบางคนไปเพิ่มเพื่อนนะ 5,000 5,000 ให้เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพพอมาลงวิดีโอเสร็จแล้วไม่มีใครดูนี่แหละครับเพื่อนๆเพราะว่าโปรไฟล์มันเป็นกลุ่มเฉพาะรวมนะครับนี่แหละพอเราลงเสร็จไปปุ๊บเพื่อนๆบางคนบอกว่าเธอเลิกเถอะนะครับเลิกทำเถอะมันได้ยากนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับบางคนลบออกจากเพื่อนก็มีนี่แหละครับคือมันเป็นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะรวมใน Facebook ส่วนตัวนะถามว่ามันเปิดสร้างรายได้ได้ไหมได้นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปเพิ่มขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับพอเราเพิ่มไปปึ้ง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 สังเกตไหมที่เขาบอกว่า เพิ่มเพื่อนมีเพื่อนแค่วันเดียวนะครบ 5,000 แล้วมีเพื่อน <coughs> แค่เราแค่ทำแค่3วันก็มีเพื่อน 5,000 นี่แหละครับสุดท้ายเราก็ต้องแบบว่าบัญชีโดนจำกัดถูกปิดการมองเห็นปิดหนักเลยนะเรื่องนี้นะนี่แหละครับผมพยายามจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนี่แหละครับในการเพิ่มเพื่อนที่บอกว่าสังเกตไหมมีเพื่อนเยอะ 5,000 แต่ไม่มีคนดูและนาทีมันไม่เพิ่มสักทีนี่แหละเขารอนาทีเวลาให้มันผ่าน 60,000 นาทีมันก็ไม่ได้สักทีทั้งที่คุณมีเพื่อนแล้ว นะครับอันนี้ในกรณีที่โปรไฟล์นะครับแล้วมาดูที่เพจทีเนี้ยที่เพจเนี่ยบางคนคือมีเพื่อนน้อยแต่ได้นาทีมันเยอะเคยสังเกตไหมนั่นแหละครับคือเพจเนี่ยมันเป็นกลุ่ม เฉพาะทาง เฉพาะทางหมายถึงว่าเราเริ่มจากศูนย์ไง เราไม่ได้ไปเพิ่มปึ้งปึ้งปึ้งเหมือนโปรไฟล์นะ เขามาให้ limit คือ 5,000 ใช่ไหมล่ะโปรไฟล์แต่เพจมันไม่มีเลยคือเราเริ่มจากศูนย์น่ะพอสมมติว่าเราถนัดอย่างเงี้ยมันเป็นเฉพาะทางเราถนัดเรื่องกินเรื่องเป็น creator เราพูดไปเสร็จปุ๊บมันก็จะมีกลุ่มที่แบบ ชอบดูคนกิน ชอบดู เราพูดประมาณนี้มันจะเป็นกลุ่มเฉพาะทางเขาก็จะมาหาเราเองเขาก็จะ search หานู่นนี่นั่นนี่แหละครับมันเป็นกลุ่มเฉพาะทางนะครับเขาเลือกดูเราได้มันก็ค่อยเพิ่มไปแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่แหละครับนี่แหละที่มาคือบอกว่า มีเพื่อนน้อยแต่นาทีมันได้แล้วรอผู้ติดตามแค่นั้นแหละอันนี้แหละครับผมพยายามอธิบายแบบว่าโปรไฟล์กับเพจเนี่ย มันต่างกันที่ว่าคนดูกับคนไม่ดูแค่นั้นแหละเพื่อนๆนะครับนี่แหละคือเพจใช่ไหม พอเราเป็นกลุ่มเฉพาะทางที่เราทำคลิปวิดีโอไปพอลงไปเสร็จปุ๊บคนที่อยากจะศึกษาแบบอยากรู้เราว่าฉันเธอทำอันนี้นะฉันก็ไปกดติดตามนู่นนี่นั่นมันเป็นกลุ่มเฉพาะทางที่เราเลือกไงเขาก็เกณฑ์คนที่แบบว่าอยากดูเราเขาก็มาดูเรานี่แหละครับนี่แหละคือนาทีมันก็ค่อยๆจะเพิ่มไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับเพียงแต่ว่าผู้ติดตามมันก็ใช้ช้าๆไปนิดนึงนะครับพอเรามาเร่งทั้งอยากได้ผู้ติดตามเนี่ยพอเราเร่งไปเนี่ยมันรู้สึกว่า มันไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเพื่อนๆนี่แหละครับผมพยายามอธิบายไปว่าเรามีเพื่อน 5,000 สมมุตินะครับสรุปแล้วเราไม่มีใครดูนี่แหละครับผมไม่ได้หมายถึงว่าโปรไฟล์กับเพจเนี้ย นะครับไม่ใช่ว่าอันไหนอันนึงที่แบบว่า สร้างรายได้ได้เร็วนะเพียงแต่ว่าเรารู้นะครับเหตุและผลนะครับโอเคแหละผมขอสรุปทั้ง2อย่างเนี้ยนะครับสังเกตไหมว่าเห็นเพื่อนที่เขาลงใน โพสต์มาเห็นแบบว่า มีผู้ติดตามเยอะ สมมติว่า 5,000 แต่เขาโชว์นาทีคือนาทีแค่1,000 นาทีนาทียังไม่ถึงเลยตอนไหนจะถึง 60,000 นาทีเร็วๆแสดงว่า คนอื่นมาเห็นเขาเลยบอกว่าเอ้าทำไมมีผู้ติดตามเยอะจัง พอเลื่อนไปอีกสักพักหนึ่งเห็นโพสต์นี้ นาทีได้หมดแล้วนะครับได้นาทีเยอะแล้วแต่ทำไมคนดูมันไม่มี คนเพื่อผู้ติดตามมันมีน้อยนี่แหละครับคือ2อย่างผมเลยเปรียบเทียบกัน นะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ผู้ติดตามเนี่ยเราไม่ต้องเน้น เยอะนะครับถ้าเราทำคลิป ออกมาที่ให้ไม่มีคุณภาพคือเราทำคอนเทนต์แบบว่า เราสร้างขึ้นมาเองเราคิดขึ้นมาเองยังไงผู้ติดตามเขาก็จะมาเอง นั่นแหละครับเราไม่ต้องไปแสวงหาเราอยากเร่ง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 สุดท้ายคือนี่แหละคือเหตุผลที่มาคือนาทีมันลดก็เป็นอย่างนี้แหละ นาทีมันไม่เพิ่มสักทีเพราะมันไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเรานะครับเพื่อนๆลองไปเปรียบเทียบดูว่า มันใช่ไหมที่ว่าเราไปเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มเอาเพิ่มเอาสุดท้าย นาทีคนก็ไม่ดูคลิปเรามันก็ไม่เพิ่มสักที นั่นแหละครับเพื่อนๆนะ ผมว่าคลิปนี้คงตอบโจทย์กับใครหลายๆคนลองไปทำดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ